สวัสดีทุกคนนะครับ พบกับผม hossalonso ครับในช่อง YouTube นะครับ มาพูดคุยเรื่องราวเกี่ยวกับลิเวอร์พูลกันเช่นเคยนะครับ เนื้อหาในคลิปนี้นะครับแน่นอนก็คือเก็บตกประเด็นในเกมที่ลิเวอร์พูลลงเล่นศึกคาราบาวคัพรอบ 3 นะครับกรุยทางเข้าสู่รอบที่ 4 ได้สำเร็จครับหลังเอาชนะเซาธ์แฮมป์ตันไปได้ 2-1 นะครับมีเรื่องอะไรที่น่าให้ถูกพูดถึงเยอะแยะเลยทีเดียวครับทั้งใบแดงของอูโกเอกิติเก้ครับจะโดนแบนกี่นัดอาการบาดเจ็บของโจนี่เลโอนี่ครับจะหนักหนาสาหัสแค่ไหนแล้วเฟเดริโกเคียซ่ามีสิทธิ์ที่ได้เสียบโควต้าในศึกแชมเปี้ยนส์ลีกหรือเปล่าเดี๋ยวในคลิปนี้จะมาพูดคุยกันนะครับซึ่งก่อนอื่นก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาในวันนี้นะครับรบกวนกดไลค์แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ฝากไว้ด้วยสำหรับผลิตภัณฑ์ของ Diip CBD นะครับใครที่มีปัญหาเรื่องของความเครียดนอนหลับไม่สนิทซึ่งเมื่อคืนแน่นอนว่าใครหลายๆคนที่ดูฟุตบอลใน นัดนี้นะครับ ต้องนอนหลับแบบไม่เต็มอิ่มครับซึ่งถ้าใครต้องการตื่นมาแล้วโหร่างกายสดชื่นนะครับนี่เลยครับ Diip CBD ช่วยคุณได้นะครับสามารถไปปรึกษาผู้เชี่ยวชาญได้ฟรีเลยนะครับตามช่องทางที่ผมให้ด้านล่างนี้ไว้และในเดือนนี้มีโปรโมชั่นนะครับในตัวของแคปซูลสุดรางวัลนะครับลดราคาจาก 1,580 บาทเหลือ 1,290 บาทนะครับก็ฝากไว้ด้วยสำหรับผลิตภัณฑ์ของ Diip CBD นะครับ โอเค มาเริ่มกันเลยดีกว่าครับลิเวอร์พูลรายละเอียดในเกมนะผมว่าไม่ได้มีความสำคัญอะไรเท่าไหร่เท่ากับ เรื่องของอาการบาดเจ็บเลโอนี่แล้วก็เรื่องประเด็นของอูโกเอริเก้นะครับแล้วก็ประเด็นอื่นๆที่ผมนำมาฝากลิเวอร์พูลก็เอาชนะได้ 2-1 ครับการจัดตัวผู้เล่นนะครับก็เป็นไปตามคาดเลยครับมีการปรับเปลี่ยนผู้เล่นพลิกโฉม 11 คนหมดเลยครับจอร์จี้มามารัชวิลลี่ครับลงเล่นแบ็คขวาเจเรมี่ฟริมปองคู่เซนเตอร์โจโกเมสกับโจวานนี่เลโอนี่ครับแบ็คซ้ายแอนดี้โรเบิร์ตสันตรงกลางมีวัตรุเอนโดเคอร์ติสโจนส์เทรนายโยนี่ครับเฟเดริโกเคียซ่า ลิโอเอ็นกูมูอาแล้วก็อเล็กซานเดอร์อีซัคครับที่ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงนะครับสำรอง มี ดาวรุ่งหลายๆคนเลยครับที่ติดเข้ามาครับมีอย่าง ทอมมี่พิลลิงนะครับมีคีแรนมอริสันมีเคทกอร์ดอนครับเจเดนแดนส์แล้วก็คนอื่นๆก็จะมีอูโกเอดิเก้นะครับแล้วก็เฟรดดี้วูดแมนมิลอสเคอร์เคสนะครับซึ่ง2คนที่ผมอยากจะ แนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักกันและกันหลายๆคนอาจจะไม่เคยเห็นชื่อของเขามาก่อนนะครับก็คือ เคียแรน มอริสันครับคนนี้เนี่ยเป็นดาวรุ่งอายุ 18 ปีนะครับเล่นตำแหน่งกองกลางตัวรุกหรือว่าปีกขวาก็ได้ครับ อยู่กับลิเวอร์พูลมาตั้งแต่ชุด U14 นะครับแล้วก็เคยเป็นเด็กของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยคนนี้เลยครับที่ลิเวอร์พูลดึงมานะครับแล้วก็แฟนบอลก็น่าจะได้เห็นชื่อของเขาในบ่อยครั้งในรายการนี้ครับถ้าหากลิเวอร์พูลยังสามารถได้เอาชัยชนะได้ทุกรอบนะครับ ก่อนหน้านี้เขาก็มีชื่อใน ที่ลิเวอร์พูลเนี่ยไปเยือน PSV Eindhoven นะครับในรอบลีกเฟสของยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเมื่อฤดูกาลที่แล้วนัดสุดท้ายนะที่ไปเยือน ที่ฮอลแลนด์นะครับแล้วก็มีชื่อในเกมอุ่นเครื่องเจอกับเปรสตันเจอกับแอตเลติกบิลเบานะครับแต่ไม่ได้ถูกส่งลงสนามนะครับมอริสันเป็นนักเตะที่เล่นได้หลากหลายในแนวรุกนะครับทั้งเบอร์ 10 เบอร์ 8 ก็ได้แนวรุกทาง ริมเส้นก็ทำได้ดีนะครับอายุ 18 แต่เป็นตัวหลักของทีม U21 แล้วนะครับก็เป็น ลูกทีมของร็อบเพจนะครับที่ตอนนี้เป็นกุนซือของ U21 ส่วนทอมมี่พิลลิงครับตอนนี้อายุ 21 แล้วนะครับเล่นเป็นมิดฟิลด์ครับก็เกิดที่เซนต์เฮเลนส์นะครับมาอยู่กับลิเวอร์พูลตั้งแต่ 5 ขวบครับ มีความโดดเด่นอยู่ที่เรื่องของความคล่องแคล่วว่องไวครับแล้วก็สามารถเล่นได้หลายตำแหน่งนะครับแม้ว่าพัฒนาการเนี่ยด้านร่างกายจะช้ากว่าเพื่อนร่วมรุ่นหลายหลายคนก็ตามแต่ตรงจุดที่ผมกล่าวไปในเรื่องของความว่องไวความคล่องแคล่วนี่คือจุดเด่นของทางพิลลิงนะครับ โดยพิลลิงเนี่ยได้มีโอกาสมาซ้อมกับทีมชุดใหญ่ภายใต้การคุมทีมของอาร์เน่อ สล็อตหลายครั้งแล้วนะครับก็ได้ลงเล่นในเกมอุ่นเครื่องเจอกับแอตเลติกบิลเบาเมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมานะครับตำแหน่งถนัดเลยก็คือมิดฟิลด์ตัวกลางครับแต่ก็สามารถขยับไปเล่นตัวริมเส้นได้นะครับหากจำเป็นนะครับนี่คือสองนักเตะดาวรุ่งที่ผมนำมาฝากกันนะครับ แล้วก็ เรื่องของการบาดเจ็บ ตอนก่อนหน้านี้ก็คือวิลไรท์นะครับกองหน้าอายุ 17 ปีสูง 192 เซนติเมตรที่ลิเวอร์พูลดึงเข้ามาเมื่อช่วงซัมเมอร์ครับดึงจากซัลฟอร์ดด้วยค่าตัว 200,000 ปอนด์มีการบาดเจ็บนะครับน่าจะเป็น MCL ซึ่งคาดการณ์ว่าตอนนี้ น่าจะต้องพักราวๆ 2 เดือนครับลิเวอร์พูลก็มองว่าอาการบาดเจ็บของวิลไรท์ไม่ได้หนักหนาถึงขั้นแบบโหพักยาวเป็นครึ่งปีหรือยาวกว่านั้นนะครับก็เชื่อว่าจะกลับมาภายใน 2 เดือนข้างหน้าเลยครับ แล้ว ทางไรท์เนี่ยก็ถือเป็นดาวรุ่งกองหน้าที่ได้รับการจับตามองเอามากๆเลยครับตอนสมัยเล่นกับซัลฟอร์ดก็ยิงแบบกระจายเลยครับส่วนอีก 3 ดาวรุ่งที่ใกล้จะกลับมาลงสนามนะครับมีชื่อของสเตฟานไบเซติชเลยครับมีลุคแชมเบอร์สแล้วก็คาลัมสแกนลอนนะครับชื่อของไบเซติชหลายๆคนต้องการให้ขึ้นมาอยู่ชุดใหญ่แล้วก็มี รายชื่อในการลงสนามแต่ละนัดไบเซติชโดดเด่นมากๆในประมาณสัก 2-3 ปีก่อนก็ตอนนี้อยู่ในช่วงพักฟื้นเรื่องของการบาดเจ็บแฮมสตริงนะครับผ่าตัดมาเมื่อเดือนพฤษภาคมก็ตอนนี้ก็ใกล้ที่จะกลับคืนสนามนะครับ โอเค นั่นก็คือเรื่องราวของดาวรุ่งที่ผมแนะนำไป เรื่องของรูปเกมผมจะไม่ลงรายละเอียดอะไรมากๆนะฮะเพราะว่าโดยส่วนตัวแล้วเนี่ย90 นาทีผมไม่ได้ดูสดครับผมติดบรรยายคู่ระหว่างบาร์นสลีย์เจอกับไบรตันนะครับแข่งเวลาไล่เลี่ยกันครับพอพากเสร็จแล้วออกมาก็ได้ดูลูกที่เอกิติเก้เนี่ยยิงเข้าไปแล้วก็ถอดเสื้อเนี่ยเลยครับไม่รู้ว่าแพ้เสียงในหัวอะไรหรือเปล่านะครับ ก็ได้ประตูจากอเล็กซานเดอร์อิซัคนะครับ ประเดิมประตูแรกให้กับลิเวอร์พูลสำเร็จแต่ก็มาโดนทางเชียร์ชาลส์นะครับอดีตดาวรุ่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้ ยิงเข้าไป นาทีที่ 76 แล้วอูโกเอกิติเก้ที่เป็นสำรองลงมาก็ได้รับบอลต่อจากเคียซ่าถามเพื่อนๆหน่อยครับว่าเกมนี้ใครโดดเด่นสุดครับ คือถ้าดูจาก สถิติที่ออกมานะครับเฟเดริโกเคียซ่าถือว่าโดดเด่นเลยครับกับการแอสซิสต์2ครั้งของเขานะครับทีนี้ผมถามเพื่อนๆแล้วกันในความเห็นของเพื่อนๆทุกคนเนี่ย ใครโดดเด่นสุด ถามนี้เลยแล้วว่าพอใจกับ ฟอร์มการเล่นของลิเวอร์พูลในนัดนี้หรือเปล่า อันนี้คือคำถามที่ผม มาถามเพื่อนๆนะครับ แล้วก็เรื่องของประเด็นหลังเกมแน่นอนว่า เอกิติเก้เนี่ยไอช็อตถูกใบแดงใบเหลือง2เนี่ยมันเป็นอะไรที่มันไม่น่าจะเกิดขึ้นนะครับเข้าใจแหละเขา มีอาการเรื่องของการดีอกดีใจยิงประตูได้ในท้ายเกมแต่เขาก็ลืมนึกไปครับว่าตัวเองเนี่ย ติดโทษใบเหลืองแล้วนะครับคือการระบายอารมณ์เนี่ยมันมีหลากหลายวิธีครับแต่การทำแบบเนี้ยมันก็นะมันก็ต้อง เติบโตในเรื่องของความคิดนะครับ การที่เอกิติเก้ถูกใบเหลือง2แล้วโดนใบแดงเนี่ยถามว่าโดนแบนกี่นัดโดนแบน1นัดนะครับและเป็นเกมพรีเมียร์ลีกด้วยครับในนัดที่เจอกับคริสตัลพาเลซ คือในฟุตบอลถ้วยอังกฤษเนี่ยถ้าโดนใบแดงเนี่ยจะนับทุกรายการในอังกฤษนะครับแต่ถ้าใบเหลืองเนี่ยจะนับเป็นรายการต่อรายการเท่ากับว่าการโดนใบแดงของเอกิติเก้เมื่อถูกแบนแล้ว เกมต่อไปของลิเวอร์พูลในการไปเยือนพาเลซในศึกพรีเมียร์ลีกก็ ต้องชดใช้โทษแบนในเกมในประเทศนะครับ นั่นแหละครับนั่นก็คือ สิ่งที่เอกิติเก้ก็ต้องเผชิญชะตากรรมนะครับโอ้โหฟอร์มกำลังดีเลยครับทำประตูติดๆกันได้ ทีนี้ตัวเขาเนี่ยก็ได้มาเคลื่อนไหวผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวนะเขาบอกว่าค่ำคืนที่ผ่านมามันน่าตื่นเต้นครับ มันคือการช่วยทีมคว้าชัยชนะในบ้านของเราอีกครั้งแต่อารมณ์ของผมเนี่ยมันหลุดไปจริงๆครับผมต้องขอโทษจากใจต่อครอบครัวชาวลิเวอร์พูลทุกคนเลยครับขอบคุณแฟนๆที่คอยสนับสนุนเราเสมอครับและขอบคุณเพื่อนร่วมทีมที่ช่วยกันคว้าชัยชนะครั้งนี้นะครับ แต่ ถามว่าอาร์เน่อ สล็อตว่าอย่างไรครับอาร์เน่อ สล็อตโอ้โหโดนจี้ ถามใส่ใหญ่เลยครับว่ามันเป็นแบบ โง่เง่าหรือเปล่าแบบมันคืออาร์เน่อ สล็อตเขาก็ตอบนะเขาบอกว่า it was needless and stupid ก็คือแบบมันไม่จำเป็นเลยครับแล้วมันเป็นเรื่องที่มันอะไรที่มันโง่ใบเหลืองแรกก็ไม่จำเป็นพูดถึงใบเหลืองแรกก่อนก็คือเอาไอ้ทุบบอลทิ้งนะใบเหลืองแรกคือมันก็ไม่สมควรที่จะต้องไปทำแบบนั้นแล้วก็ต้องไปติดโทษใบเหลือง แต่ทีเนี้ยพอมันเกิดขึ้นแล้วคุณก็ควรที่จะ ระงับอารมณ์ให้ได้ ฟังอาร์เน่อ สล็อตนะครับว่าเขาว่ายังไงเขาบอกว่าใบเหลืองแรกมันก็ไม่จำเป็นนะแต่ในระดับหนึ่งก็นับว่าโง่เง่าครับเพราะคุณต้องควบคุมอารมณ์ให้ได้ ผมเข้าใจว่าการเล่นเป็นกองหน้าเบอร์9ในพรีเมียร์ลีกหรือลีกไหนๆก็ตามมันยากครับแผงหลังแทบจะทำอะไรก็ได้ครับแต่พอคุณดึงเสื้อนิดๆแล้วผลักนิดหน่อยกรรมการก็มักจะเป่าเป็นลูกฟาวล์ใส่คุณดังนั้นสิ่งที่ดีที่สุดคือการควบคุมอารมณ์ของตัวเองไว้ครับและถ้าไม่สามารถคุมได้ก็ควรแสดงออกในวิธีที่ไม่ทำให้ตัวเองโดนใบเหลืองผมเคยพูดตอนที่ตัวเองโดนใบแดงเกมที่เจอกับเอฟเวอร์ตันนะครับเมื่อฤดูกาลที่แล้วว่ามันโง่เสมอครับ คุณจะแสดงอารมณ์อะไรก็ได้ครับแต่ถ้ามันนำไปสู่การโดนใบเหลืองหรือใบแดงเนี่ยมันคือความโง่ครับและนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับใบเหลืองแรกของเขาอันนี้พูดถึงใบเหลืองแรกก่อนนะว่าเอกิติเก้ไม่ควรจะ ทำอะไรแบบนั้นเลยครับในที่ต้องไปหงุดหงิด ผมก็บอกเขาแล้วครับว่าถ้าคุณยิงประตูในรอบชิงชนะเลิศแชมเปี้ยนส์ลีกนาทีที่87หลังจากเลี้ยงผ่านกองหลัง 2-3 คนมานะแล้วยิงเสียบสามเหลี่ยมผมอาจจะเข้าใจได้ว่าคุณฉลองแบบนี้คือ มันสามารถระบายอารมณ์ได้แต่นี่คือมัน เอาง่ายคือมันไม่จำเป็นกับเกมแบบนี้เลยครับ ผมเนี่ยเป็นคนหัวเก่าอายุ 47 ปีแล้วแก่แล้วนะครับแม้จะไม่เคยเล่นในระดับนี้นะครับแต่ผมก็เคยยิงประตูมาบ้างแต่ถ้าผมยิงประตูแบบนี้ได้ผมคงหันไปหาเฟเดริโก เคียซ่าแล้วบอกว่านี่คือประตูของนายไม่ใช่ของฉันดังนั้นมันไม่จำเป็นครับมันไม่ฉลาดเลยครับ คุณเรียกมันว่าโง่ผมก็เรียกมันว่าโง่เช่นเดียวกันคือไอ้ที่เรียกว่าคุณเนี่ยคือนักข่าวถามก่อนไงว่าเอ้ยแบบนี้มันคือโง่หรือเปล่าอาร์เน่อ สล็อตบอกว่าใช่ครับมันโง่ ชัดเจนนะสำหรับอาร์เน่อ สล็อตแล้วแอนดี้โรเบิร์ตสันก็ยังพูดต่ออีกครับว่าในการให้สัมภาษณ์กับ Sky Sports เขาบอกว่าผมประหลาดใจมากเลยถ้าเขาทำแบบนั้นอีกนะครับการยิงประตูมันแน่นอนละมันเป็นไปด้วยความอารมณ์ดีใจแต่เขาอะลืมไปชั่วขณะใบเหลืองแรกก็เป็นเรื่องโง่ๆแล้วมันเป็นความผิดพลาดที่ไม่ควรสมควรเกิดขึ้นแต่เขาจะเรียนรู้จากมันครับและผมมั่นใจว่าเขาจะไม่ทำซ้ำอีกนะครับนั่นคือความเห็นของเพื่อนร่วมทีมแล้วก็อาร์เน่อ สล็อตในเรื่องนี้นะครับก็ต้องบอกแหละว่า เอกิติเก้ยังเด็กนะอายุ 22 ปีแล้วคือการเล่นลีกระดับเนี้ยมันที่มันสูงขึ้นจากแต่ก่อนที่เล่นกับไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตมันอีกระดับหนึ่งการทำประตูได้มันคือการปลดปล่อยครับแต่เอกิติเก้ก็คือใบเหลือง2ก็ไม่มีใครติดใจหรอกแต่ใบเหลืองแรกเนี่ยมันไม่ควร ใบเหลืองแรกไม่ควรที่จะต้องไปหงุดหงิดตามอารมณ์ของเกมแล้วการทำแบบนั้นเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่โง่อย่างที่อาร์เน่อ สล็อตบอกเขาก็ชัดอธิบายชัดเจนยกตัวอย่างมาตอนที่เขาโดนใบแดงในนัดเจอกับเอฟเวอร์ตันว่าโหมันเป็นอะไรที่โง่ต่อให้คุณจะระบายอารมณ์ยังไงคุณก็ไม่ควรที่จะทำให้ตัวเองโดนใบเหลืองโดนใบแดงนะครับ นั่นคือเรื่องราวของ อูโกเอกิติเก้ทีนี้นะครับ มาพูดถึง โจนี่เลโอนี่ดีกว่าครับ อะไรเกิดขึ้นกับเขาครับ คือถ้ามองภาพรวมผลงานของ โจนี่เลโอนี่ในเกมนี้ดีเอามากๆครับ81 นาทีที่เขาลงเล่น เคลียร์บอล ไป 6 ครั้งครับผ่านบอลสำเร็จ 97% ครับ88 จาก 91 ตัดบอลได้อีก 3 ครั้งแล้วก็ ชนะการดวล 4 จาก 5 ครั้ง นี่คือ ผลงานที่ยอดเยี่ยมสุดๆเลยนะครับสำหรับการลงเล่น ในเวทีฟุตบอลอังกฤษครั้งแรกของเขาครับกับวัย 18 ปีลิเวอร์พูลดึงมาด้วยค่าตัว 26 ล้านปอนด์ครับ และทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นกับเขาอาการบาดเจ็บทีมแพทย์ ต้อง ให้เปลมาหามเขาออกจากสนามครับแล้วเลโอนี่เองก็มีอาการร้องไห้ถูกหามออกจากสนามผ่านอุโมงค์ไปแล้ว โดยมือหนึ่งของเขาเนี่ยก็กำมือแพทย์ไว้ตลอดเรียกว่ามันเป็นฝันร้ายในช่วงพริบตาเลยครับกับสิ่งที่เกิดขึ้น คือถ้าเอาตรงๆนะครับอาการบาดเจ็บของโจนี่เลโอนี่น่าจะเป็นเอ็นไขว้หน้าหัวเข่าครับ เอ็นไขว้หน้าหัวเข่า คือ ACL เนี่ยนะครับ คือถ้ามันฉีกขาด ต้องรับการผ่าตัดเย็บซ่อม ขั้นต่ำคือ6 เดือนนะครับ บางคนก็อาจจะ ภาวนาว่าเลโอนี่อาจจะไม่ถึงขั้นนั้นนะครับแต่เมื่อดูจากอากัปกิริยาท่าทางอาการที่เขาบิดลงมาแล้วเนี่ยมีโอกาสอย่างสูงเลยครับที่เอ็นไขว้หน้าหัวเข่าจะฉีกขาดต้องไปเช็คผล MRI ก่อนนะครับ คือเรื่องนี้ผมสามารถอธิบายได้แบบเต็มที่แล้วเพราะผมก็เป็นหนึ่งในผู้ประสบภัย ACL นะครับเพิ่งผ่าตัดมาได้ เดือนนี้ก็3เดือน ครึ่งเกิน3เดือนครึ่งแล้วกำลังจะเข้าสู่เดือนที่4มันเป็นอะไรที่ทรมานมากๆครับ คือเอ็นไขว้หน้าขาด มันอาการแบบนี้ครับแต่ว่าในหัวเข่าของคนเราครับมันมีด้านล่างกับด้านบนมันจะมีเอ็นคอยเชื่อมต่ออยู่แล้วทีนี้ผมบิดกระชากแรง เอ็นที่มันเชื่อมต่อระหว่างกระดูกข้างบนนี่ผมเอาแบบเข้าใจง่ายๆนะจะไม่มีศัพท์เฉพาะอะไร มันจะขาดครับเอ็นที่เชื่อมต่อขาดแล้วทำไง แพทย์ก็ต้องทำการผ่าตัดโดย ดึงไอเอ็นเก่าอะออกให้หมดเลยครับคือไอเอ็นที่มันขาดแล้วมันไม่สามารถจะเย็บต่อได้ดึงออกมาหมดครับแล้วก็ไปดึง เอ็นกล้ามเนื้อส่วนอื่นมาเป็นเอ็นแทนอย่างของผมเนี่ยใช้กล้ามเนื้อ hamstring ดึงมาเป็นเอ็นใหม่แล้วเอ็นใหม่เนี่ยก็ต้องเย็บต่อโดยการผ่า เจาะกระดูกอะเจาะกระดูกเป็นรูใหม่เพื่อให้มันเชื่อมต่อกันระหว่างกระดูกบนกระดูกล่าง แล้วพอผ่าตัดเสร็จแล้วมันไม่หายทันทีนะครับไอการผ่าตัดเนี่ยคือก้าวแรกของการรักษาตัวครับก้าวต่อไปคืออะไรคือ การทำกายภาพครับ คือแน่นอน ไอเอ็นใหม่ที่มันเข้ามาเนี่ยมันคือสิ่งที่ร่างกายไม่เคยรับรู้มาก่อนร่างกายต้องทำการปรับตัวอีกว่าเฮ้ยมีสิ่งนี้เข้ามาในร่างกายฉันนะ มาเป็นส่วนหนึ่งในร่างกายฉันแล้วฉันต้องใช้เวลาหน่อยไม่ใช่อยู่ดีวันสองวันจะหายและถ้าหนักไปกว่านั้นนะครับนอกเหนือจากเอ็นไขว้หน้าหัวเข่า ขาดแล้ว มันจะมีเรื่องของหมอนรองกระดูกฉีกขาดเข้ามาครับใครที่ แค่ ACL ขาดอย่างเดียว หายไวครับแต่ถ้าต้องเย็บซ่อมหมอนรองกระดูกไปด้วยแล้วเนี่ยใช้เวลานานครับอย่างของผมทั้ง ACL ขาดแล้วก็หมอนรองกระดูกฉีกขาดคือฉีกขาดแบบรอบวงหมอนรองกระดูกของคนเราจะเป็นกลมๆแบบนี้ครับ แล้วของผมเนี่ยนอกเหนือจาก ACL ขาดแล้วไอ้หมอนกระดูกก็ฉีกด้วยเพราะว่ากระดูกมันไปบิดแล้วทีนี้มันขาดรอบวงต้องเย็บซ่อมไอ้การเย็บเนี่ยมันเย็บยากและ การที่ ร่างกายจะฟื้นตัวจากอาการ เย็บซ่อมหมอนรองกระดูกเนี่ยมันช้ากว่า ACL อย่างเดียวคือใครแค่มี ACL พักรักษาตัวไม่นานเท่ากับ ACL บวกหมอนรองกระดูก ยกตัวอย่างง่ายๆเลยคือโรดี้ครับมิดฟิลด์ของแมนเชสเตอร์ซิตี้เจ็บเมื่อเดือนประมาณกันยาตุลาปีที่แล้วกว่าจะมาลงสนามได้ก็เกือบปีนะครับ นั่นแหละครับคือทั้ง ACL ขาดแล้วก็หมอนรองกระดูกฉีกขาดก็หวังว่าเลโอนี่เนี่ยจะไม่หนักหนาสาหัสอย่างที่แบบผมนะครับ ทุกวันนี้3เดือนกว่า ขายังไม่โอเคนะ ยัง มีไปวิ่งบ้างๆแล้วมีไปชูตบาสเล่นมีไปเดินชันแต่ การยืดเหยียดของขาเนี่ยมันยังไม่ เหยียดได้แบบ 100% ยังไม่แบบนี้มันจะงอแบบนี้อยู่ ซึ่งความสำคัญเลยคือการกายภาพเนี่ยแหละครับที่จะฟื้นตัวอย่างฟลอเรนเวียสก็ เป็นนักเตะอีกคนหนึ่งที่ผ่าตัด ACL เฟอร์จิฟันไดด้วยฟันไดนี่ก็อีกคนนะครับ ทีนี้มาดูการให้สัมภาษณ์ของสล็อตครับพูดถึงเลโอนี่ครับเขาบอกว่าโอ้โหเลโอนี่เนี่ยหดหู่ครับเพราะเขาเนี่ยไม่รู้สึก ดีตั้งแต่จังหวะนั้นเลยครับเราต้องไปตรวจอย่างละเอียดอีกทีครับซึ่งปกติแล้วผลตรวจก็ไม่ได้ออกมาภายใน 5-10 นาทีคุณจำเป็นต้องรอจนถึงวันพรุ่งนี้เพื่อรับรู้ว่าอาการมันรุนแรงแค่ไหนบางทีอาจต้องทำ MRI นะครับเพื่อจะได้รู้รายละเอียดมากยิ่งขึ้นอย่างไรก็ตามครับสภาพอารมณ์ของตัวนักเตะก็สามารถบ่งบอกคุณได้เป็นอย่างดีเลยครับผมเคยเห็นนักเตะใน ลีกดัช มาแล้วอ่ะในเนี่ยช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเดินออกจากสนามในสภาพที่ร้องไห้สุดๆซึ่งสุดท้ายแล้วมันก็พิสูจน์ว่าเขาคิดถูกครับหมายถึงการได้รับอาการบาดเจ็บแบบรุนแรงนะครับแต่ก็มาหวังกันอีกครั้งครับว่าอาการของเลโอนี่เนี่ยจะไม่บาดเจ็บอะไรมากนักนะครับ อันนี้มุมมองของผมนะครับ ไม่ใช่มุมมองสิความรู้สึกตอนที่ผมขาดครั้งแรกผมรู้ตัวเลยครับว่าขาดแน่นอนเพราะว่า แต่หลังจากที่บิดใช่ไหมครับผมพยายามจะก้าวออกจากสนามแล้วก้าวแรกมันทรุดครับทรุดเพราะอะไรเพราะไม่มีเอ็นแล้วในการเชื่อมต่อของกระดูก มันทรุดตอนต้องให้เพื่อนๆน้องๆเนี่ยหามหิ้วปีกออกจากสนามแล้วก็ร้องโอดอวยเอามากๆแบบเจ็บไม่เคยเจ็บแบบคือรู้ชะตากรรมตัวเองอ่ะ คือนักเตะเขารู้ดีอยู่แล้วว่าการบาดเจ็บเป็นอย่างไรถ้าแค่บิด มันก็ไม่ได้หนักหนาอะไรมากแต่ถ้าบิดขาดแล้วเนี่ยมัน หนักจริงๆก็เอาใจช่วยน้องนะเลโอนี่ คือน่าเสียดายอ่ะถ้าเขาต้อง ปิด แบบพักยาวอะไรอย่างเงี้ยคือขั้นต่ำก็6เดือนอย่างที่ผมบอกไปถ้ารักษาตัวดีๆก็อาจจะได้กลับมาเร็วกว่านั้น5เดือนเนี่ยผมว่าเร็วสุด6เดือนนี่กำลังอยู่ในช่วงของ average ในการพักฟื้นนะครับ แล้วคำถามต่อมาครับอาการบาดเจ็บของเลโอนี่ จะทำอย่างไรกับโควต้ายูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกที่ลิเวอร์พูลส่งชื่อไปนะครับเพราะว่าลิเวอร์พูลเนี่ย ใส่ชื่อของลีโอเอ็นกูมูฮาแล้วก็จูนี่เลโอนี่อยู่ในนักเตะ นอกโควต้านะครับแล้วทีเนี้ย เฟเดริโกเคียซ่าก็ไม่ได้อยู่ในรายชื่อที่ลิเวอร์พูลส่งไปในแชมเปี้ยนส์ลีก ซึ่งตอนนี้เท่าที่ผมหามานะครับ ลิเวอร์พูลมีโอกาสที่จะใส่ชื่อเฟเดริโกเคียซ่า เล่นแชมเปี้ยนส์ลีกได้เลยครับคือกฎเนี่ยแต่เดิมมันก็ มีมาอยู่แล้วแน่นอนว่ามันเปลี่ยนไปเปลี่ยนไม่ได้หรอกช่วงระหว่างที่ลงเล่นรายการนี้แต่ เพิ่งมาปรับเปลี่ยนในฤดูกาลนี้เป็นฤดูกาลแรกเลยครับในฤดูกาล 2025-2026 เหมือนมีการผ่อนปรนให้กับนักเตะ outfield ครับก่อนหน้านี้เป็นเฉพาะผู้รักษาประตูนะครับคือกฎเนี่ยบอกว่า เดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังเลยสหพันธ์ฟุตบอลยุโรปหรือยูฟ่านะครับมีกฎว่าหากทีมไหนที่ได้ลงเล่นในรายการของยูฟ่าแล้วมีนักเตะในตำแหน่ง outfield ที่เดิมทีถูกลงทะเบียนใน list A แต่ได้รับบาดเจ็บหนักหรือป่วยจนต้องพักนานอย่างน้อย30วันในช่วงที่มีการแข่งขันรอบ league phase นะครับ ทีมทีมนั้นก็จะสามารถลงทะเบียนคนอื่นแทนผู้เล่นที่ต้องพักยาวเป็นชั่วคราวได้แต่มันมีแต่นะครับทำได้สูงสุดเพียงแค่1คน maximum คือ1คนและทำได้จนถึง matchday ที่6ของแต่ละรายการเท่านั้น เดิมทีกฎนี้นะครับใช้ได้เฉพาะกับตำแหน่งผู้รักษาประตูแต่ยูฟ่าเพิ่งผ่อนปลนให้กับนักเตะ outfield ได้ในฤดูกาลนี้เป็นครั้งแรก หลายคนอาจจะฟังแล้วงงนะครับว่า เฮ้ยถึง matchday ที่6หรอ ทำไมมันเป็นแบบนั้นและทำไมสูงสุดได้แค่1คน คือเอาง่ายๆเลยครับไอถึง matchday ที่6เพราะอะไรเพราะว่า ในรายการของยูฟ่าจะมีแชมเปี้ยนส์ลีกยูโรปาลีกแล้วก็คอนเฟอเรนซ์ลีก ไอคอนเฟอเรนซ์ลีกอ่ะ เตะกันแค่6นัดนะครับในรอบลีกเฟสแต่ยูโรปาลีกกับแชมเปี้ยนส์ลีกเตะกัน8นัดทีนี้เพื่อให้มันมีความสมดุลกัน ก็จะหยุดอยู่ที่6นัดครับคือคุณจะเปลี่ยนนัดไหนก็ได้ระหว่าง 1-6 แต่ตอนนี้ลิเวอร์พูลเล่นไปแล้วแต่ละทีมอ่ะเล่นไปแล้ว1 matchday ใช่ไหมครับก็เท่ากับว่าเหลือ2 3 4 5 6เหลือ5เกม5เกมเนี้ย ถ้าลิเวอร์พูล จะรอว่าเลโอนี่จะหายทันหรือเปล่าก็อาจจะไปใส่นัดที่4นัดที่5ได้หรือว่าถ้าตัดสินใจแล้วว่าโหเลโอนี่ผ่าตัดพักยาวแน่นอนไม่สามารถจะกลับมาทันในรอบลีกเฟสได้ ก็เปลี่ยนเลยครับเอาเลโอนี่ออกแล้วใส่ชื่อเคียซ่าไปแต่ มันก็มีแต่อีก ทำได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ คือถ้าคุณใช้โควต้าเลโอนี่กับเคียซ่าไปแล้ว คุณจะไม่สามารถใช้โควต้าอื่นได้เกิดถ้ามีคนอื่นบาดเจ็บอีกแล้วต้องการใส่เข้าไปทำไม่ได้นะครับทำได้แค่ครั้งเดียว1คนเท่านั้นนะครับและทำได้ถึง matchday ที่6เท่านั้นเท่ากับว่าเคียซ่ามีโอกาสลงเล่นในแชมเปี้ยนส์ลีกให้กับลิเวอร์พูลนัดที่2 3 4 5 6แต่7กับ8ไม่ได้ครับเพื่อให้เป็นคล้องกับรายการ ยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับ ซึ่งไอ matchday ที่7กับ8เนี่ย มันจะไปเตะในช่วงเดือนมกราคมแล้วถ้า วิเคราะห์อาการบาดเจ็บของเลโอนี่ถ้าต้องพัก6เดือนผ่าตัด โอ้กว่าจะผ่าตัดผมว่าต้องตุลาพักตุลาพฤศจิธันวามกรากุมภา มีนา ถ้ากรณีผ่าตัดยังไงกลับมาไม่ทันลีกเฟสแน่นอนลิเวอร์พูลก็อาจจะตัดชื่อของ เลโอนี่ไปเลยครับแล้วก็ใส่ชื่อเคียซ่าแต่คำถามก็ตามมาคือ ลิเวอร์พูล จะ ไม่มีกองหลังใช้นะครับ คือจะมีกองหลังแค่3คนในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กก็คือโจโกเมสฟานไดแล้วก็โกนาเต้ถ้าหากใส่ชื่อเคียซ่าไปทีนี้ลิเวอร์พูลต้องตัดสินใจเลยครับว่าจะชั่งน้ำหนักอย่างไร ว่าจะดึงกองหลังคนอื่นเข้ามาไหมหรือว่า หมายถึงว่าดึงจากในทีมมาใส่ชื่อในแชมเปี้ยนส์ลีกหรือว่าจะอ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วเคียซ่าไปเลยแล้วกันเพราะว่าเคียซ่าผลงานก็โอเคอยู่นะครับกับ สิ่งที่เขาทำได้ในการได้รับการ โอกาสในการลงเล่น เพื่อนๆมองยังไงครับคิดว่า จะถอดเลโอนี่เลยไหมครับหรือว่าจะรอก่อนรอดูก่อน แล้วเป็นยังไงหรือว่าอีกกรณีหนึ่งก็คือไม่ได้ใส่ชื่อเคียซ่าแต่ใส่ชื่อกองหลังคนอื่นไปแทน อันนี้ก็คือเป็นคำถามที่ก็ต้องมาตัดสินใจทีนะครับแต่อย่างที่ผมบอกไปสูงสุดที่ ทีมจะเปลี่ยนได้คือ1คนและ จะได้ถึงแค่ matchday ที่6เท่านั้น7กับ8สุดท้ายแล้วก็กลับไปเป็นเหมือนเดิมคือเคียซ่าจะไม่ลงเล่น7กับ8ก็จะเป็นโควต้าที่ว่างไปนะครับ มีอะไรอีกอ่ะผลงานของจอร์จี้มามาราชูลี่เป็นไงครับกับการประเดิมเฝ้าเสากับลิเวอร์พูลเป็นครั้งแรก คือถ้าเก็บ clean sheet ได้นะก็เป็นอะไรที่ perfect สำหรับเขาเลยครับแต่ทีนี้พอการเสียประตูมันทำให้การเปิดตัวมันก็ไม่ได้ถึงขั้นแบบสมบูรณ์แบบเท่าไหร่ แต่มามาราชูลี่ก็ทำผลงานได้อย่างมั่นใจนะครับแสดงให้เห็นว่าเขาคือผู้รักษาประตูที่ไว้ใจได้และพร้อมจะทำหน้าที่ เมื่อตัวเองเนี่ยถูกเรียกใช้งาน การออกมาตัดบอลได้เร็วครับการจ่ายบอลได้อย่างชาญฉลาดและมีประสิทธิภาพรวมถึงความนิ่งเมื่อเจอ สถานการณ์กดดันครับ มามาชูลี่เองก็ถูกมองว่าจะเป็นทายาทต่อจากอลิสซงเบเกอร์นะครับแล้วตอนนี้เนี่ยตัวเขาก็ เตรียมความพร้อมอยู่เพื่อที่จะเมื่อโอกาสมาถึงเมื่อไหร่เขาก็พร้อมที่จะ รับใช้ลิเวอร์พูลต่อทันทีนะครับเมื่อโอกาสมันมาถึงนะครับ ยังมีที่อาร์เน่อ สล็อตเขาพูดถึงเกมนี้ก่อน ก็ ข้อดี หลายอย่างในเกมนี้แต่จริงๆอ่ะเขาบอกว่า นัดนี้เนี่ยไม่ใช่ฟอร์มที่ดีที่สุดของลิเวอร์พูลเลยครับซึ่งก็เป็นเรื่องที่คาดได้ครับถ้าคุณส่งนักเตะแบบเปลี่ยนโฉมหน้าทั้งชุดเลยเนี่ยมาลงสนามหลายคนก็ไม่ได้ลงเล่นมานานมากนะครับแต่ก็มันก็มีข้อดีเหมือนกันครับจอร์จี้มามาชูลี่เล่นได้ดีครับเฟเดริโกเคียซ่าแล้วก็โจวานี่ทำผลงานได้ดีประตูแรกของอเล็กซานเดอร์แล้วก็อีกลูกจากอูโก้มันก็เป็นเรื่องที่น่าพอใจเพียงแต่ในภาพรวมของการเล่นเป็นทีมน่ะ มันก็ ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะแต่ก็ต้องให้เครดิตกับทางเซาธ์แฮมป์ตันด้วยเพราะว่าเซาธ์แฮมป์ตันเองก็เล่นดีแต่ฟอร์มแบบนี้เนี่ยไม่ใช่ฟอร์มที่ดีที่สุดของ ลิเวอร์พูลนะครับ ประเด็นอื่นๆเดี๋ยวผมขอดูก่อนว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างก็มีประมาณนี้เลยครับที่ผมนำมาฝากกันนะครับกับสิ่งที่เกิดขึ้นก็ไม่ได้พูดถึงรายละเอียดเกมอะไรมากเท่าไหร่ มาลงเรื่องของประเด็นมันมีความน่าสนใจอยู่เหมือนกันว่า สิ่งที่ต้องตามต่อหลังจากนี้คือการบาดเจ็บของเลโอนี่แล้วก็การเติบโตของอูโกเอกิติเก้ที่จะไม่ควรที่จะต้องเกิดขึ้นอะไรแบบนี้อีกแล้วนะครับโอเควันนี้ก็เป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็ทิ้งท้ายให้เพื่อนๆคอมเมนต์กันเข้ามาครับว่าพอใจกับฟอร์มของลิเวอร์พูลแค่ไหนครับและต่อไปทำศึกทีมไร้พ่ายนะครับลิเวอร์พูลเจอกับคริสตัลพาเลซไปเยือนที่เซลเฮิร์สพาร์คในวันเสาร์นี้เวลา 3 ทุ่มตรงนะครับ เป็นเกมที่ยากนะครับผมมองว่ายากครับเพราะว่าพาเลซแข็งแกร่งเอามากๆครับแล้วก็เล่นได้ดีในฤดูกาลนี้ผลงานก็มันเป็นเครื่องพิสูจน์อยู่แล้วว่าสิ่งที่เขาทำได้เมื่อฤดูกาลที่แล้วคว้าแชมป์ FA คัพมาแล้วต่อยอดด้วยการเป็น แชมป์คอมมูนิตี้ชิลด์ชนะจุดโทษลิเวอร์พูลแล้วก็ตอนนี้ก็ยังไม่แพ้ใครเลยมันบ่งบอกแล้วว่าทีมของโอลิเวอร์ กลาสเนอร์เนี่ยดีมากจริงๆครับแต่ลิเวอร์พูลก็ไม่เกรงกลัวนะครับเพราะพวกเขาก็ชนะมารวดเช่นกันแล้วก็ไม่แพ้ใครเลยนะครับโอเค วันนี้ผม hossalonso ขอตัวลาไปก่อนครับแล้วฝากกันด้วยสำหรับผลิตภัณฑ์ของ Diip CBD นะครับใครที่นอนดึกช่วงกลางสัปดาห์เนี่ยโอ้โหแฟนบอลลิเวอร์พูลหลายคนนอนดึกครับผลิตภัณฑ์ตัวนี้ช่วยคุณได้แล้วครับถ้าตื่นมาแล้วไม่อยากที่จะต้องปวดหัวหรือว่าไม่รู้สึก fresh ทาน Diip CBD แล้วคุณจะรู้สึก fresh ทั้งวันและนอกเหนือจากความ fresh แล้วเนี่ยใครที่มีปัญหาเรื่องของความเครียดนอนหลับไม่สนิทตัวนี้สามารถช่วยคุณได้นะครับไปปรึกษาผู้เชี่ยวชาญได้ฟรีและตามช่องทางที่ผมให้ด้านล่างนี้ไว้นะครับวันนี้ไปแล้วครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ